ได้เงินอีก 20,000 บาทกลับบ้านด้วย แจกเงินพี่บุญหนาเลยจ้า รับเงินเลยพี่ โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับทรายนะคะ เช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ รถยนต์มือสองนั่นเองนะคะ วันนี้มาส่งมอบนะคะ รถ Ford Ranger นะคะ ปี 2017 คันนี้รถสวยไหมคะพี่บุญหนา
สวยครับ
อ่าวันนี้อยู่กับพี่บุญหนานะคะ เป็นเจ้าของรถ Ford Ranger คันนี้ แล้วก็เงินอีก 20,000 บาทนั่นเองนะคะ เคสนี้พิเศษมาก ๆ เลยค่ะ ได้โปรโมชั่นนะคะลดจากราคาตัวรถจากป้ายเนาะคันนี้ราคาป้าย 398,000 พี่บุญหนาอนุมัติที่ 378,000 ลดไปแล้ว 1 ต่อ 20,000 บาท ได้เงินอีก 20,000 บาทกลับบ้านด้วย แจกเงินพี่บุญหนาเลยจ้า รับเงินเลยพี่ โอเค วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของรถกันนะคะ พี่บุญหนาประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นรปภครับ
หลายท่านนะคะ สอบถามมาเยอะมาก เป็นรปภออกรถได้ไหม ออกรถได้เลย แล้วก็ได้ส่วนลดและเงินสดรวมมูลค่า 40,000 บาทเลยนะคะ วันนี้ได้รับจริงใช่ไหมพี่
ได้รับจริงครับ
ค่ะ อันนี้เดินทางมาจากที่ไหนคะ
คลองเตยครับ
อ่าเพราะอะไรถึงตัดสินใจมาออกรถที่โชว์รูมของเราคะ
ก็เห็นในยูทูบนะครับ ก็รู้สึกว่ามันมีความเชื่อถือได้ครับ
อ่ามีความน่าเชื่อถือนั่นเองนะคะ แล้วก็เคสพี่บุญหนาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีประวัติผ่อนมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ ก็หลายท่านนะคะที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะ เป็นสลิปเงินเดือนแบบพี่บุญหนาแบบนี้นะคะ พี่บุญหนาเนี่ยก็เป็นรักษาความปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีประวัติผ่อนมอเตอร์ไซค์นะคะ สามารถออกคนเดียวนะคะ ไม่ต้องใช้ผู้กู้ร่วมเลย
ไม่ครับ
เนาะ รายได้ 2 เท่าออกรถแบบนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
วันนี้เนี่ยอ่าวันที่ 25 ค่ะ มายื่นไปเมื่อวันที่ 21 อนุมัติเลยเมื่อวาน
ครับ ใช่ครับ
อนุมัติไวมากนะคะ
ครับ
การันตีอีกหนึ่งเสียงนะคะ ว่าอนุมัติไวมาก
ครับ ใช่ครับ อนุมัติไวไวมากครับอืม
อนุมัติไวนะคะ ถามพี่บุญหนาอีกหนึ่งคำถามละกันค่ะสำหรับวันที่มายื่นมาจัดมาจองนะคะ มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายการจัดการจองเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวพาพี่บุญหนาไปลุ้นของรางวัลพิเศษด้วยนะคะ เป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นของขวัญปีใหม่ละกัน เดี๋ยวพาไปจับฉลากว่าจะได้ของอะไร เดี๋ยวไปลุ้นกัน เดี๋ยวยังไงวันนี้ให้พี่บุญหนาฝากเบอร์นิดนึงนะคะ ฝากเบอร์โทรให้คนทางบ้านนิดนึง เพื่อที่คนที่เขาชมคลิปรีวิวนี้อยู่นะคะ จะได้เอ่อโทรสอบถามเอ่อออกได้จริงไหม แล้วก็เตรียมตัวยังไงบ้าง เตรียมเอกสารอะไรบ้าง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมขอเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสองหกสองหนึ่ง
สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะมาส่งมอบรถได้โปรโมชั่นดีๆ แบบพี่บุญหนาแบบนี้นะคะ คอมเมนต์เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามเจ้าตัวเขาได้โดยตรงเลยนะจ๊ะ ยังไงวันนี้ทรายกับพี่บุญหนาขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวไปเอ่อดูการจับรางวัลของพี่บุญหนากันละกันนะ โอเคค่ะ
จับเลยค่ะหนึ่งอัน <laughs> พี่ก็จับโกงว่ะมาแล้วนะคะ พี่เขาจับแล้ว นี่เลย เดี๋ยวหนูเปิดก่อน พี่เขาได้เลขห้าศูนย์หนึ่งค่ะห้าศูนย์หนึ่งนี่ พี่เขาได้มะพร้าวค่ะ นี่เลย
ยกไปเลย
นี่เลยนะคะ ขอมอบให้กับพี่ ของใหม่เลยนะคะ
ถ่ายรูปได้ปะ